MamBob Let's Go
พวกเรามาฮันนีมูนค่ะโอ้ตาย
ครับ ครั้งที่ครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สองค่ะ
โอเคครับผม
ยี่สิบปีที่แล้วอะใช่
วันนี้เราจัดห้องพิเศษให้เลยครับ จะเป็นห้อง Absolute Suite ห้อง Presidential Suite ของเรา
ว้าว
ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตร ห้าร้อยสามสิบ ตารางเมตรครับ ไม่ทราบว่าจะเล็กไปหน่อยหรือเปล่า
เอ
โอ้
อเกรงว่า
ใหญ่กว่าบ้าน
เกรงว่าเราจะเข้าไปเล่นวอลเลย์บอลในนั้นได้ด้วย
โอเคครับ เรียนเชิญเลยนะครับอันนี้เป็นลิฟต์ส่วนตัวเลยนะครับของห้อง Absolute Suite
ไปดูกันค่ะเชิญค่ะ อ๋อ
โอ้โห
ว้าว
อันนี้จะเป็น
ตาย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 
living room ของเรานะครับ
โอ้โหพี่ต๋อม
จะเห็น พี พี อยู่ไกลๆนะครับ
แม่เออเราขายบ้านมาอยู่ที่นี่ไหม
โอ้ถึงจะขายบ้านเลยเหรอป๋า
ขายบ้านเลย เกือบสามร้อยหกสิบองศาเลยใช่ไหม
เกือบสามร้อยหกสิบองศาครับ
เราเห็นทะเลรอบเราเลยคุณผู้ชมค่ะโอบเราไว้เลยโอบด้วยทะเลไป
มันทำให้เราอยากเล่นน้ำนะเราเห็น
ใช่ครับ
ใช่
วิวแบบนี้เราอยากเล่นน้ำเลยแบบ
ไปดูห้องนอนก่อน ว้า
ห้องนอนใหญ่
วโอ้โห
อันนี้ก็มีวิวอีก
มีวิวอีกครับ
มีวิวอีก
มีสองห้องนอนเหรอคะ
ใช่ครับผม มีสองชั้นด้วยกันนะครับ
อ๋อ อ๋ออุ้ยจริงเหรอคะ
ห้องน้ำก็จะกว้างขวางใหญ่นะครับ
ว้าว
มี shower แบบอาบพร้อมกันสองคนได้เลยนะครับ
เออไม่ใช่สองค่ะทั้งทีมค่ะ
อ๋อทั้งทีม
ว้าว
คือถ้าพักอยู่ที่ห้อง
โอ้โห
Absolute Suite นี้จะได้ทั้งวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตก
อ๋อ
ครับผม
MamBob Let's Go.